เดี๋ยวผมถ่ายผมแท็กได้
จะให้แพ้ไข่นะ เอาข้าวเลยป่านเนี่ย
วันนี้หอยตัวโตจังเลย
นี่นึกถึงอาจารย์นะคะเนี่ยถึงมาแล้วเพราะว่าคนนู้นคนนี้ก็ไม่ว่าง
ว่ามันจะ
แต่เราบอกว่าไม่รู้ใครไม่ว่างไม่รู้แต่
ไม่ใช่ เจ้าอำนวยเมื่อวันอะไรนะ เมื่อวันอังคารหรือวัน
วันที่แปด
เอ่อเมื่อวันที่แปดวันจันทร์ ก็เลยเฮ้ยน่าจะแอร์กุ้งบอกว่าเฮ้ยน่าจะมา
เราก็มาทางนั้นอ่ะ
ตะวัน มีนกนก
เยอะหัวหน้า
นกเยอะเลย
บอลยื่นหน้าหน่อย